ครับสำหรับสไลด์นี้นะครับจะมาแนะนำการทำโปรไฟล์นะครับรูปแนะนำตัววิทยากรประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับเราก็ไปเปิดสไลด์ใหม่ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับเราก็ลบสิ่งที่ไม่จำเป็นออก จากนั้นไปที่แทรกครับ แทรกเสร็จไปที่รูปร่างนะครับ หารูปร่างที่เป็นสามเหลี่ยมนะครับสามเหลี่ยมมา แล้วก็ลากเลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอาเส้นออกนะครับไม่ให้มีเส้นนะครับ จากนั้นนะครับคลิกที่มุม นะครับ มุมซ้ายล่างซ้ายล่างนะครับ แล้วก็เลือกหัวข้อแก้ไขจุดนะครับ แล้วไปคลิกที่จุดสีดำหนึ่งครั้งจะเห็นเป็นเส้นขึ้นมานะครับ เราลากเส้นไปจะเกิดอาการโค้งของเส้นเห็นไหมครับ เกิดเส้นโค้งเส้นนะครับ แล้วก็คลิกอีกที่มุมขวาล่างนะครับ แล้วก็บีบเข้าไปนะครับ จะเป็นเส้นโค้งประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็ Ctrl D ครับ Copy เข้าไป นะครับ แล้วก็ไปที่หมุนครับ เป็นหมุนแนวนอนนะครับ ก็จะได้เส้นมานะครับ แล้วเอาเส้นมาไขว้กันลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็เปลี่ยนสีครับ ให้สีเขาต่างกันนิดนึงนะครับ หรือจะเข้มขึ้นก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ได้เสร็จแล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ Ctrl G หรือคลิกขวานะครับ เลือกจัดกรุ๊ปนะครับ จากนั้นก็ Ctrl D นะครับ Copy อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็หมุนครับ หมุนนะครับ ตัวนี้จุดหนึ่งนะครับ แล้วก็ หมุนตัวนี้นะครับ ให้ได้ 90 องศานะครับ ก็จะได้จุดตัดประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราจะเอารูปเรามาแทรกนะครับ โดยการไปที่แทรกอีกครั้งครับ ไปที่รูปร่างนะครับ เลือกรูปร่างสี่เหลี่ยมจัตุรัสมา แล้วก็จัดวางนะครับ ให้เท่ากับตัวของเส้นโค้งนะครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเพื่อเห็นเด่นชัดว่าเป็นสีอะไรนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนสีเขานิดนึงนะครับ แล้วก็คลิกขวาเมาส์ครับ ย้ายไปด้านหลังสุด นะครับ เห็นนะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ จากนั้นไปที่แทรกครับ แล้วก็ไปที่รูปภาพ ไปที่อุปกรณ์นี้นะครับ หารูปภาพที่เราต้องการใช้นะครับ ผมก็จะใช้ภาพนี้นะครับ พอได้รูปมาเสร็จนะครับ แล้วก็กะดูนะครับ ให้รูปอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็คลิกขวามาเหมือนกันครับ ส่งไปข้างหลังสุดนะครับ ตอนนี้เรายังมองไม่เห็น ไปคลิกที่ ตัวสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีเหลืองครั้งหนึ่งนะครับ แล้วไปที่จัดรูปร่างด้านขวาครับทำโปร่งแสงนะครับ จะเห็นแล้วนะครับ แล้วก็จัดเราจะได้จัดรูปได้นะครับ ขั้นต่อไปนะครับ อันดับแรกครับ คลิกที่รูปภาพหนึ่งครั้งครับ เดี๋ยวขออภัยนะครับ ไปที่ จัดนะครับ แก้ไขจุดก่อนนะครับ เพื่อจะทำให้รูปมีเส้นโค้งนะครับ โค้งตามโค้งของเส้นที่เราสร้างไว้นะครับ แล้วก็ปรับ ปรับนะครับให้ความโค้ง แล้วก็ปรับข้างบนนะครับให้มีเส้นโค้งตามตัวนี้นะครับเพื่อไม่ให้ล้นออกมานะครับ จากนั้นนะครับคลิกที่รูปหนึ่งครั้งแล้วก็คลิกที่ตัวของสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เราเลือกนะครับแล้วไปที่หัวข้อรูปร่างรูปแบบรูปร่าง แล้วไปที่ประสานรูปร่างแล้วก็เลือกตัดจุดร่วมนะครับ เราก็จะได้รูปขึ้นมานะครับ ประมาณนี้นะครับ เราต้องการแก้ไขรูปก็คลิกที่บาร์นะครับ ครอบตัดนะครับแล้วก็จะได้รูปนะครับจะเห็นว่า รูปเขาจะติดไปที่สี่เหลี่ยมนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะได้รูปประมาณนี้ครับแล้วก็มาที่สีพื้นนะครับ เราก็ไล่ระดับไปนะครับจะใช้สีไหนก็แล้วแต่ที่เราเลือกนะครับ ประมาณนี้นะครับพอดีตัวรูปมันอยู่ที่รูปด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็พรีวิวดูครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับส่วนที่เหลือเป็นเรื่องของการ แทรกข้อความนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อของเราครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะได้เรียบร้อยครับ ค่อยตกแต่งให้สวยงามอีกครั้งหนึ่งครับเน้นที่รูปภาพเป็นหลักครับ